ไปธุดงค์นักศึกษารามจัด อบรมธรรมทายาทกับหลวงพ่อกันหาสุขกาโมหลานของหลวงพ่อชา ที่วังน้ำเขียว ท่านก็พาเดิน ธุดงค์อยู่ในป่าหลังวัด ฝนไม่ตกนั่นแหละร้อนตับจะแตกอยู่ดีๆฝนมาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย มาแบบตกไม่ลืมหูลืมตาหญ้าทำเปียกมาละมาละ แล้วก็พระอาจารย์ก็เปียกแต่ท่านก็นิ่งเพราะท่านเป็นพระสายป่า ท่านก็มันนิ่ง เราก็ต้องเดินตามท่านแล้วท่านยังนิ่ง
ขอพระราชทานกราบบังคมทูล ทรงทราบฝ่าละอองพระบาท ในพระราชวโรกาสอันเป็นมิ่งมหามงคล ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ใต้ฝ่าละอองพระบาท เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ มาพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์ และปริญญาบัตรแก่ผู้ทรงคุณวุฒิ และผู้สำเร็จการศึกษา ของมหาวิทยาลัยรามคำแหง ในวันนี้นั้น นับเป็นสิริมงคล แก่มหาวิทยาลัยรามคำแหงเป็นอย่างยิ่ง
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทราบฝ่าละอองพระบาท ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระราชวโรกาส เบิกบัณฑิตคณะมนุษยศาสตร์ เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรดังมีรายนามต่อไปนี้ ปริญญาศิลปศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ทิพย์วิภาเจริญสงฆ์ อเนกทองหล่อ ธนาวุฒิสุดชา ปริญญาศิลปศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง กวินทราปายชัยภูมิ ภัทรพรพงษ์ไพบูลย์ สุรวงศ์จันนาคิน พุทธางกูลสุนทรโลหิต พิยดาทองศรี จารุทัศน์รสฉ่ำ ธัญลักษณ์วชิระบรรจง ออนอนงแซ่ริม
ปริญญาศิลปศาสตร์บัณฑิต นฤมลชนกศรีทอง นฤมลดาวกระจาย นฤมลบุญศรี นวลละอชัยชนะ ณัฐนันท์ฉันทะเฉลิมพงศ์ ณัฐดาดำรงเจริญ ณัฐมนเปี่ยมรุ่งเรือง นันชนกศรีกุตา นันทกาวันดี นันทพัฒน์ทองแท้ นาตยากุลทน นาตยาวิเชียรชัย นารีรัตน์วิวัฒน์กุลชัย น้ำทิพย์เกิดแก้ว น้ำฝนเกิดแก้ว นิชยาแซ่ลี นิตยาเมืองขัน นิติซอฮิรัน นิพนธ์อินทา นิพาพรบุตรดีสุวรรณ นิพารัตน์คงจันทร์ นิรมนกล่ำเมือง นิรันดร์สิทธัง นิสาชนศรีเมือง
ไกลสอนเลี้ยงเพชร มงคลใจไมตรีงามยิ่งล้ำ สิริการแซ่ทั่ง อมรรัตน์ศรีนวลสวัย อ่อนเพ็ญพกาวัน สุจิตราแสงวันธีระ จินดาอนันตทิพยเมธี Chavisa Wong ไกลศรี ชุติวัฒน์ตุลรัชตะโภคิน ธนัญญาแถลงคำ ประพัฒสิริแก้วพวง พัชมนตรีวัฒนเวช พิริยาฤกดี เพิ่มสิรินำประสิทธิผล มณีรัตน์รวิพัฒน์ เมวิกาฟุ้งนำเจริญทรัพย์ รุ่งทิวามหัสสอด สมพลแซ่โจ สายสุนี ชูอักษร สายหยุดโลหะพิบูล สุวลีแซ่หลิว ธนรัตน์กาญจนคีรีวงศ์
ปรัชนียากราดกลิ่น สุภัตราจำปาทอง วาสนาใจงามแท้ วรัตยาเทพสุยะ ยศวดีสุกเกษม สิริวัลวรสิทธิชัย ทีขารัตน์แสงนิกรเกียรติ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทราบฝ่าละอองพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระราชวโรกาส นำบัณฑิตที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในวันนี้ ถวายคำปฏิญาณดังต่อไปนี้ ข้าพระพุทธเจ้า จักเทิดทูนและจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ จักประพฤติปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดี มีศีลธรรมและวัฒนธรรม รู้รักสามัคคี พลีตนเพื่อส่วนรวม ข้าพระพุทธเจ้า จักใช้ศิลปะวิทยาการ เพื่อการประกอบอาชีพ ด้วยความรู้ คู่คุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต เสริมสร้างคุณประโยชน์ให้แก่แผ่นดิน ข้าพระพุทธเจ้า จักเคารพและกตัญญูกตเวที ต่อผู้มีพระคุณ จักเผยแพร่เกียรติคุณ ของมหาวิทยาลัยรามคำแหง และรับผิดชอบดูแลประเทศชาติ โดยยึดมั่นหลักธรรม และความถูกต้องตลอดไป ข้าพระพุทธเจ้า ขอยึดมั่นคำสัตย์ปฏิญาณนี้ ไว้ด้วยใจสุจริต และจักรักษาเกียรติแห่งปริญญานี้ ตราบชั่วชีวิต ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ข้าพเจ้ามาปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยรามคำแหงประจำปีนี้ ขอแสดงความชื่นชมกับบัณฑิตทุกคนที่ได้รับเกียรติและความสำเร็จ บัณฑิตทั้งหลายคงจะเคยทราบกันมาแล้วว่า นอกจากวิชาความรู้แล้ว ยังมีปัจจัยสำคัญอีกประการหนึ่งในการสร้างสรรค์ความเจริญมั่นคงให้แก่บุคคลและส่วนรวม คือความสามารถของคนเราที่จะพิจารณาแยกแยะว่าสิ่งใดดี สิ่งใดชั่ว สิ่งใดเป็นประโยชน์ สิ่งใดไม่เป็นประโยชน์ ความสามารถดังกล่าวนี้ได้แก่ปัญญา ซึ่งจะเกิดมีขึ้นได้ด้วยการที่บุคคลฝึกพิจารณาใคร่ครวญอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ กล่าวคือไม่ว่าจะประสบพบเรื่องใด ปัญหาใด ก็พินิจพิเคราะห์ให้เห็นเหตุเห็นผลเห็นความเกี่ยวเนื่องกันโดยลำดับด้วยใจที่เที่ยงตรงไม่มีอคติ จนเข้าใจเรื่องราวหรือปัญหานั้นอย่างชัดเจนตามเป็นจริง เมื่อได้ภาคเพียรขบคิด พิจารณาอยู่เป็นประจำแล้ว ก็สุดที่สุดก็จะเกิดปัญญาอันถาวร มั่นคงและเป็นปกตินิสัย ทำให้สามารถจำแนกแยกแยะความจริงความเท็จ ความถูกผิด ความดีความชั่ว และปฏิบัติเฉพาะสิ่งที่ดีเป็นประโยชน์ละเว้นปฏิบัติสิ่งที่ชั่วที่ไม่เป็นประโยชน์ได้โดยอัตโนมัติ จึงขอให้บัณฑิตทุกคนตั้งใจพยายามฝึกฝน ฝึกปัญญาของตนให้งอกงามและเข้มแข็งยิ่งยิ่งขึ้นจนตลอดชีวิต เพื่อให้ความเจริญมั่นคงที่แท้จริงและยั่งยืนบังเกิดขึ้นแก่ตนเองและแก่ส่วนรวมและแก่ประเทศชาติ ในพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขออวยพรให้บัณฑิตใหม่ทุกคนและทุกท่านที่มาร่วมในพิธีนี้ประสบความสุขความสำเร็จพร้อมทั้งความเจริญก้าวหน้าทุกประการ
นบพระภูมิบาลบุญญาดิเรก เอกบรมจักริน พระสยามิน พระโยสยิ่งยง เย็นศิราพอพระบริบาล ผลพระคุทธรักษา ปวงประชาเป็นสุขสาร ขอบันดาล ถ้าประสงค์ใด จงสฤษ ดัง วังวรหฤทัย จะถวายชัย ชัยโย